จะเน้นนัวซะมากกว่าเพราะว่าในตัววัตถุดิบแต่ละอย่างมันจะเค็มอยู่แล้วน้ำจิ้มจะออกอ่าสามรสหวานเปรี้ยวเผ็ดครบรสอะพี่กินกับของทอดแล้วมันพอดีกันครับหมดทุกวันทำวันต่อวันน้ำจิ้มซีฟู้ดแดงอย่างเดียวเลยเป็นคุณป้าคนหนึ่งอะเขาโหซื้อเยอะมากวันนั้นปลาหมึกสิบแล้วก็อย่างละอีกอีกอย่างละสิบอย่างละยี่สิบอย่างเงี้ยเลยไม่มีใช้น้ำมันซ้ำเลยสักรอบหนึ่งจะซื้อเปลี่ยนใหม่ทุกวันน้ำมันไม่เคยซ้ำเลย สวัสดีครับชื่อโอ๊ตครับอ่าเป็นเจ้าของร้านทะเลทอดครับถ้ารวมรุ่นแม่ด้วยน่ะเป็นสิบปีแล้วครับเพราะว่าเมื่อก่อนน่ะแบบนี้มันยังไม่มีมันมีแต่พวกปลาหมึกย่างอะไรย่างอะไรพวกนี้แม่ก็เลยเลือกที่จะขายของทอดครับขายได้หลายปีอยู่นะพี่แล้วก็เลิกขายไปแล้วทีนี้กลับมาอีกทีก็มาขายกับพี่สาวสองคนรายอาหารเหมือนเดิมเลยแล้วก็เพิ่งมาเอาปลาตัวใหญ่ออกมาเปลี่ยนมาเป็นปลาไข่แล้วก็เพิ่มหอยขึ้นมาตัดปูออกตอนรุ่นแม่ขายดีมากเพราะตอนนั้นขายถูกแม่บอกว่าขายปลาหมึกตัวยี่สิบห้าบาทเองมั้งพี่เป็นตัวแบบนี้นะช่วงนี้ก็ขายได้อะพี่ก็ไม่ไม่แพ้กัน ใช้แป้งทั่วไปเลยนะพี่แป้งผสมน้ำเลยแล้วก็ปรุงรสชาติไปในแป้งเลยแล้วก็ตีตีตีแป้งแล้วก็ทอดสำคัญเลยอยู่ที่ไฟพี่ถ้าคุมไฟเป็นจะทอดสวยจากใจจริงๆเลยน้ำมันผมเปลี่ยนใหม่ทุกวันอีกอย่างหนึ่งกระทะเรามันเผามามันเป็นสีดำมันก็เลยดูเป็นดำเลยยืนยันได้เลยว่าใช้น้ำมันใหม่ทุกวันครับ เลือกเองครับทุกอย่างเลยแล้วเราก็ต้องมานั่งแกะนั่งทำเอาพี่ดัดแล้วก็แพ็คดัดแล้วก็แพ็คดัดให้มันตรงเหมือนเทมปุระพี่หอยแล้วก็แกะมันมาเป็นถุงแพ็คเราแกะแล้วก็ล้างล้างล้างแล้วก็มาเสียบไม้ปลาหมึกก็ต้องนั่งทำนะไม่ใช่ว่าเอามาเสร็จปุ๊บบังทอดไม่ใช่นะปลาไข่นี้ต้องล้างแบบดีๆเลยเพราะมันเหม็นคาวมากตอนนี้ก็จะเป็นกุ้งกับปลาหมึกพี่ที่ขายดีตอนนี้ก็จะมีกุ้งทอดครับตัวละสิบบาทครับอ่าปลาไข่ตัวละสิบบาทไข่ปลาหมึกอัดแท่งแท่งละสิบบาทหอยเสียบไม้ไม้ละสิบบาทครับแล้วก็ปลาหมึกตัวละร้อยยี่สิบจ้ะ ปกตินะพี่ออกมาตั้งตรงเนี้ยสามโมงครึ่งแล้วก็เริ่มทอดทอดไปขายไปทอดไปขายไปห้าโมงกว่าหมดขายดีสุดๆเลยแต่คนต่อแถวยาวอย่างเงี้ยน้ำจิ้มจะออกอ่าสามรสหวานเปรี้ยวเผ็ดครบรสอะพี่กินกับของทอดแล้วมันพอดีกันครับหมดทุกวันทำวันต่อวันน้ำจิ้มเป็นขวดละห้าสิบบาทซีฟู้ดแดงอย่างเดียวเลย ตอนนี้มีสาขาสองอยู่ที่ซอยประชาราษฎร์สิบเอ็ดที่ถนนประชาราษฎร์เส้นที่จะมาตรงท่าน้ำนนท์ครับสาขาสองจะเป็นทอดแล้วก็มีที่โต๊ะนั่งกินได้เลยก็จะมีก๋วยเตี๋ยวด้วยพี่เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นครับมีครบเหมือนกันหมดทุกอย่างเลยแล้วก็มีที่ให้นั่งทานที่ร้านได้เลยตรงนั้นจะไม่ร้อนเลยพี่สาขาแรกเลยก็คือที่นี่ครับ ร้านทะเลทอดซีฟู้ดนะครับตั้งอยู่ที่ท่าน้ำนนทบุรีครับหอนาฬิกาปุ๊บเลี้ยวซ้ายอยู่ริมเขื่อนครับร้านตั้งอยู่ร้านที่สี่ครับเวลาเปิดปิดเนี่ยเปิดตั้งแต่สามโมงครึ่งครับอาจะปิดแล้วแต่ของหมดสามารถโทรติดต่อ ศูนย์ เก้า ห้า สอง เจ็ด สาม สอง สาม เก้า หนึ่ง ครับจะหยุดทุกวันที่ ยี่สิบ ของทุกเดือนครับสาขาสองนะครับตั้งอยู่ที่ซอยประชาราษฎร์สิบเอ็ดครับถนนประชาราษฎร์ครับเส้นทางตรงที่จะมาท่าน้ำนนท์ครับที่ร้านมีทะเลทอดแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวครับสามารถนั่งทานได้ที่ร้านได้เลยที่จอดรถรองรับเยอะมากของสาขาสองก็จะเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าจนถึงสองทุ่มครับ